สวัสดีค่ะ ใบปอรัตยานะคะหลังจากที่มีประเด็นเรื่องดราม่านะคะ วันนี้ปอก็เป็นคลิปแรกที่ปอจะออกมานะคะ ซึ่งดราม่ามันก็มีตั้งแต่วันที่ 11 มาแล้วนะคะ พอเราทราบนะคะ พอเราเห็นคลิปที่มีดราม่ากันใน TikTok นะคะ เราก็ได้ลบคลิปต้นฉบับทั้งใน TikTok และใน YouTube ออกเลยนะคะ ที่ออกมาวันนี้นะคะ ปอก็ขออนุญาตมาออกมาขอโทษค่ายต้นสังกัดของน้องลิซ่านะคะ คือค่าย YG นะคะ แล้วก็ขอโทษน้องลิซ่าด้วยนะคะ ที่นำเพลงของน้องลิซ่ามาร้องนะคะ แล้วจนเกิดประเด็นที่ไม่พอใจกันในโซเชียลนะคะ ซึ่งจริงๆแล้ว คือเรามีความชื่นชอบในตัวน้องนะคะ แต่ว่าถ้าจะไปทำ cover เต้นอย่างเงี้ยเราเต้นไม่เป็นนะคะ แต่เราก็พอร้องได้ เราก็เลยนำมาร้องนะคะ ซึ่งในท่อนที่ปอร้องนะคะ มันก็จะมีทั้งภาษาอังกฤษแล้วก็ภาษาเกาหลีนะคะ ซึ่งพื้นฐานในเรื่องของภาษาปอก็ไม่มีอยู่แล้วนะคะ ยิ่งเป็นภาษาเกาหลีด้วยนะคะ ตรงนี้ปอก็ใช้ในการเปิดแปลเนื้อจาก Google นะคะ แล้วก็ท่องแล้วก็ฟังในการร้องนะคะ ซึ่งการร้องออกมาก็อาจจะทำให้เกิดการผิดเพี้ยนนะคะ จนทำให้เป็นที่ไม่พอใจของหลายๆท่านนะคะ ซึ่งทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ ปอก็อยากจะขอโทษไปยังค่าย YG นะคะ แล้วก็น้องลิซ่าด้วยนะคะ ที่เราหยิบยกตรงนี้ขึ้นมาร้องนะคะ แต่ว่าไม่ได้มีเจตนาไม่ดีที่จะทำให้เพลงน้องเสียหายเลยนะคะ เพียงแค่เราชื่นชอบน้อง แล้วก็เราก็คิดน้อยไปนะคะ ก็เลยทำเพลงตรงนี้ออกมานะคะ ยังไงก็ขอโทษค่าย YG แล้วก็น้องลิซ่าอีกครั้งด้วยค่ะ